สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาไว้ดีตรงนี้ไว้ตรงนี้ป่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังทำกราฟิกอยู่ ชึบนี่ฮะ <sighs> วันนี้เล่นอยู่ที่ขอนแก่นนะครับทุกคน อย่าลืมให้กำลังใจกันได้นะครับ ใช่ สวัสดีครับ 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 พูดคุย คอมเมนต์ก็ได้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังนั่งทำงานอยู่ After A E F F E A F A สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหไม่คอมเมนต์เลยอะดูอย่างเดียวอะกำลังนั่งทำงานอยู่ AFT อะสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 After โอ้อากาศร้อนมากเลยครับทุกคน ร้อนแรงมากเลยช่วงนี้ เนี่ยทำนี่ครับทุกคนทำ CG เอ้ยทำปกเพลง พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมวันที่ 13 นะครับ9โมงเช้าที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ก็ฝากผลงานของพระเอกวัดด้วยนะครับ Live Live Effect Live อะเจอแล้วสวัสดีครับเชลซีสิ <laughs> นานแล้วครับเรื่องแล้วพี่อาร์ตปั่นกระแสคนน้อย อ๋อ ได้ครับได้ อยู่ที่ไหนฮะ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่โดมครับ อยู่ที่โดมเดี๋ยวตอนบ่ายสามบ่ายสี่ก็เดินทางละเพราะเดินทางชั่วโมงกว่าๆเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปงานมาที่โดมนะครับ ให้ปั่นกระแสอะไรดีนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ <coughs> เห็นคลิปที่ลงยังเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่วายุครับ ตอนนี้ขอนั่งทำปกแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนทำปก วันนี้คนน้อยมีโชว์ใหม่หรือเปล่า ยังไม่แน่ใจเลยครับทุกคน เมื่อเช้าเจอครูปอก็ลืมถาม ครูปอมาบ้านพัก ลืมถามไป เอ้ยไม่มีเลยของฟรีเชลซีมานานแล้ว เอาน่ามันคือเกมกีฬานะครับทุกคนอย่าไปซีเรียสกับผลประตูที่ได้ พูดทำให้กำลังใจตัวเอง เดี๋ยวโชว์ของน้องฮักแพงวันไหนก็ต้องติดตามกันนะอ๋อไม่มีแสงเอฟเฟกต์เลยอะ มีแต่แสงเสียตังค์ ช่วยจับขโมย <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้าเนี่ย เรื่องขโมยอ่ะ ผมเพิ่งรู้ข่าวจริงๆเลย เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปงานเนาะเพิ่งรู้ข่าวเมื่อตอนที่มานาโพสต์ก็เลยโทรไปถามอาแคท ว่ามันอะไรยังไง เดี๋ยววันนี้ค่อยไปถามอีกทีหนึ่ง ถามข่าวอีกทีหนึ่ง ว่าจะมันเป็นยังไงอะไรยังไงก็คนใกล้ตัวแหละ มันจอบเบิ่ง นะ แอบมองอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรจากสังคม เหนื่อยใจเนาะ ทำงานมาทั้ง ทำงานมีกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท ตามเคยให้ตัดชุดโชว์ของน้องเสร็จยังอันนี้ไม่ทราบเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็คงได้เห็นนะฮะ เยอะมากจ้องขโมยอยู่ตลอดเวลาครับ ใช่ ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ <sighs> เหนื่อยใจ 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 ไม่รู้จะพูดยังไง กล้องช่วยได้ไหมน่าจะช่วยได้ต้องแต่ว่ามันต้องซื้อกล้องแบบ มันถอดเนาะ แบบมันติดตั้งแบบประจำไม่ได้ มันต้อง ซื้อกล้องแบบตั้งอ่ะ ก็ลองเดี๋ยวลองดูหามาให้น้องอยู่ เคยพูดกันแต่ไม่เคยได้ซื้อมาให้สักทีเลย พอถึงเวลาก็ นั่นแหละ อย่างที่คนรู้แหละ แป๊บนึงนะ ขอใส่แสงก่อน มันไม่ได้อ่ะ ไลฟ์ แป๊บนะทุกคน ไลฟ์ไม่ได้จริงๆด้วย สกรีน อ่ะใส่ตรงนี้ก็ได้อยู่ เมื่อวานมีคนฟ้องเตือนกล้องช่วยได้ดีเลิศอยู่อำเภออะไรของโคราชปักธงชัยครับ มันจะขโมยกล้องไปด้วย กล้องรถยนต์ รอดูมันต้องซื้อกล้องแบบหลบๆอ่ะ แล้วพูดลำบาก เรื่องนี้พูดลำบากเนาะ เรื่องนี้พูดลำบาก พูดลำบากมาก เมื่อคืนมาลัยคนน้อยสวยจังพี่อ้อมไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายครับเมื่อวานนี้ไม่ได้ไปงาน วันนี้อยู่นี่ครับ ต้องบอกเต้นอีหลาฮักแพงด้วยนะครับ บางครั้งไม่รู้เขานะอ๋อได้ครับ ได้ครับ เต้นฮักแพงมันจะดีหน่อย มันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆคนอ่ะ มันอยู่ใกล้ๆคนใกล้ๆผู้ใหญ่ ใกล้ๆหลายๆคน เอ้ยใส่เอฟเฟกต์อะไรอีกดี พอแล้วมั้ง เดี๋ยวรอน้องวัดส่งข้อมูลมาก็เสร็จละ พูดคุยกันได้นะครับทุกคนครับ พี่เอาใช้กล้องอะไรถ่าย กล้องโซนี่ครับ ใช้กล้องโซนี่ในการถ่าย อ่ะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว นี่มาไลฟ์แป๊บเดียวนะ พอดีนั่งอยู่คนเดียว ชื่อ นี่ เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ใส่อะไรอีกนิดนึงก็เสร็จละ ใส่ข้อความใส่อะไร ไปวันไหนไปวันพรุ่งนี้ครับ13 9โมงเช้าที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ teaser ก็ออกมาแล้วนะ teaser อยู่ในช่องสาวน้อย ส่วนพรุ่งนี้ก็ เตรียมได้เลย13 9โมงเช้า ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับเทิงเถ่าเทิงบ่อสดใสของพระเอกวัดศิวดลนะครับ ตุ้มตุ้ม ร้อนมาก ร้อนแบบ โอ้ย ตายตายตาย จะเป็นจะตายเลยตอนนี้ ไม่รู้น้องๆนั่งงานนอนกันยังไง ปิดคอมก่อน ปิดคอม ที่ดีเลอร์ถ่าย MV เหรอครับ ไม่ใช่อ่ะ อันนี้เป็นทีมของน้ำเพชรถ่าย ผมถ่ายรูป ถ่ายรูปมาสำหรับโปรโมทเพลง MV เทิงเถาเทิงบ่สดใสของพระเอกวัดศิวดลนะฮะ เล็บยาวแล้ว อากาศร้อนมากทุกคน บ่าย 3 แล้ว สุดๆ สุดๆ เลยวันนี้ ไปไหม พาไปดูเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ ไปปะ ไปปะ เดี๋ยวพาไปดูปะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์กันนะครับ ร้อนจริงๆ ครับ นะ เดี๋ยวพาไปดูสัตว์เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้อ เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไป เมื่อวานนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกับลำเพลินลำแพนโคตรมันเลย ตอนกลางคืนนะ ชึบชึบชึบ ตึง <laughs> อากาศร้อนมาก มากลับกล้องฮะ นี่ที่หลังคาหายนะทุกคน ชื่อฉากใกล้เสร็จแล้ว ไอฉากยังไม่เห็นเลย ตอนนี้เวทีก็ใกล้เสร็จแล้ว นี่ห้องพระ ห้องพระ อันนี้ห้องซ้อม ห้องพักแดนเซอร์ นี่ฮะ สวัสดีพี่เล็ก โอ้โห ทำไมครับ
ไม่ มาแก้ไขงานไม่อยู่หน้างาน
เอาเนื้องานให้รอ เน็ตไม่ดี นี่เวทีนะฮะ เชื่อไหมพายุเข้าอ่ะ เวทีไม่เป็นอะไรเลย เวทีแข็งแรงมากนะครับทุกคน เป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยนะครับ นี่ เป็นไง <laughs> ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณ สวัสดี 200 คนครับ นี่เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฮะ ไม่เป็นอะไรเลยเชื่อไหม เชื่อตอนแรกก็คิดว่ามันอาจจะแบบไม้ที่ปูพื้นเนาะมันจะแบบลมตีขึ้นมานะ แต่ว่าไม่เป็นไรเลยนะฮะไม่เป็นไรเลยนะครับ เป็นความโชคดีถึงเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆเลยนะครับนี่ทุกคนเวทีสเต็ปนะครับเฮียหน่อยมาคุมงานเองเลยนะครับที่นี่ เดี๋ยวจะมีอะไรอีกต้องติดตามกันนะครับ เวทีใหญ่มากเลยนะ ใหญ่โอ้นี่นะ เดี๋ยวมาดูไม้อัด มันทำไมไม่ตีขึ้นมา ดูหน่อย โอ้ หนักเหมือนกันนะหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอ้ยอมใจคอนวอยของสาวน้อยเลย สุดจริงฮะ สุดจริงสุดมาก สุดมาก พี่เล็กเนาะผู้รับเหมาเนาะสร้างสถานที่สาวน้อยเนาะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยพี่อยู่ในเหตุการณ์นะ คือพี่จะวิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าไม่ทัน ต้องอยู่ในรถลมมันตีแล้วแบบตึ้งตั้งแบบขยับเลยอะขยับขยับอะโอ้โฮตอนนั้นคิดไว้เลยว่าไม่มันไม่รอดแน่นอนนะครับก็อย่างที่คุณเห็นภาพนะครับ นี่ตอนนี้ก็เร่งกำลังเร่งซ่อมนะครับซ่อมแซมส่วนที่มันโดนพายุนะครับ ส่วนทางนี้เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ไม่มีอะไรเสียหายเลยสวยงามสมบูรณ์เหมือนเดิมนะฮะอ่ะไปดูชั้นบนหน่อยชั้นลอยเขาเรียกว่าชั้นลอยชั้นบนเหรอชั้นอาจารย์นักดนตรีนะสวัสดี 242 ท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รอชมความยิ่งใหญ่นะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะฮะตอนนี้เราทุกคนก็เห็นแบบเวทีกันแล้วนะครับ นี่เป็นชั้นบนสุดเนาะเป็นชั้นอาจารย์ดนตรีนี่เป็นสเต็ปที่น้องๆแดนเซอร์ขึ้นมาบนเวทีนะฮะสเต็ป ห้องเสื้อเราก็คงได้ดูคลิปแล้วเนาะตอนนี้ก็กำลังเร่ง ในการทำชุดโชว์นะฮะ นี่ดูความสูงบนเวที โอ้สร้างความมั่นใจให้กับเจ้าภาพได้เลยนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับตอนนี้100กว่าคิวงานแล้วนะครับ ถ้า เจ้าภาพ สนใจหรือยังลังเลใจนะฮะการันตีโดยบอสโจและเฮียหน่อยนะครับหมอลำน้องใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้องกันแล้วนะครับมีงานอะไรงานบุญอะไรนะฮะก็เรียกใช้ได้เลยนะครับตอนนี้เราพร้อมมากๆนะฮะก็หวังว่าทุกๆท่านนะฮะก็จะให้ความรักความเมตตาให้กับทีมงานหมอลำน้องใหม่อย่างหน่อสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับนี่ ยิ่งใหญ่มากๆเห็นแล้ว <laughs> โอ้ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ดูนั่งร้านเหล็กนะอันนี้เหล็กหน้าร้านใช่ไหมแบบแข็งแรงอ่ะแข็งแรงปึ๊กปึ๊กเลยอ่ะ เนาะมันยึดติดยึดอะไรหลายๆอย่างเนาะ คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์มาเลยฮะอยากให้ผมพาไปดูอะไรนะฮะ ดูข้างล่างไหม ดูข้างล่างหน่อยไหม ตอนนี้เนาะเงียบๆเหงาๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ ทีมงานเราออกทำการแสดงเนาะก็ทำให้เงียบเหงานิดนึงนะฮะ แต่พอถึงเวลาปิดฤดูกาลนะโอ้ ที่อาณาจักรสาวน้อยจะคลึกครื้นมากเลยนะครับคลึกครื้น ด้วยจำนวนสมาชิกในวง ที่จะต้องมาซ้อมเล่นกันนะฮะ คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนคอมเมนต์มาอยากให้ผมพาไปดูอะไรคอมเมนต์มาเลย ผมก็ไม่มีแรงที่จะพาทุกคนไปอากาศร้อนร้อนอย่างเดียวเลย นี่ผมไม่แปลกใจเลยทำไมไอ้ครูเอมานั่งนำทำงานกลางคืนเพราะอากาศร้อนนี่เอง อากาศมันร้อนนี่เอง ไปดูข้างล่าง นี่ข้างล่างนะฮะ ข้างล่างก็ดูดิโครงสร้างข้างล่างนะฮะยึดติดอย่างดีเลย นี่เหล็กของเรายึด นะครับทำให้โครงสร้างมีความแข็งแรงนะครับ โครงสร้างมีความแข็งแรงมากๆข้างล่างกว้างมากกว้างจริงๆนะครับน้องๆแดนเซอร์อยู่กันสบายเลยจะเป็นแบบนี้ นะไปดูไม่มีแค่คิดถึงพี่ออส <laughs> คิดถึงผมเหรอ ผมไม่ไปแค่วันเดียวเองเดี๋ยวผมก็กลับมาแล้ว ได้ ผมแค่ไปอยู่วันเดียวเองผมมาบ้านผมมาพักมาคุยมาดูงานดูอะไรนะก็อยากจะพักด้วยแล้วก็มาถ่ายห้องเสื้อมาถ่ายเวทีอะไรประมาณนี้นะครับมาเป็นกำลังใจนะให้กระซอนะครับนี่ เดี๋ยวก็ได้จังหวะก็คือว่ามันอยู่ขอนแก่นเนาะขอนแก่นงานวันนี้ก็อยู่ใกล้บ้านพักก็เลยมีโอกาสได้มานอนนี่คืนนึงนะครับ มานอนนี่ที ใช่ครับเฮียหน่อยแน่นแข็งแรงเอาแต่ของหนาๆมาใส่ <laughs> ผมมาลองยกดูแล้ว มันหนักมากเลยนะ ทีมคอนวอยของสาวน้อยนี่สุดยอดจริงๆนะแข็งแรงจริงๆเลย มันไม่ใช่งานแบบเบาๆเลยนะงานหนักมากแล้วแข่งกับอากาศร้อนเนาะ แข่งกับอากาศร้อน ตอนนี้รถหน่วยหนึ่งหน่วยสองก็ไปงานประจำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อตอนสายๆเจอน้องปุ๊บปั๊บวันนี้ไปอะไร ไปงานที่ไหนจำไม่ได้100 กว่ากิโล นะครับว่าจะไปอยู่โอ้เห็นแดดแล้วปุ๊บปั๊บบอกว่าช่วงนี้หนูเปียกพี่เขาเล่นน้ำกันแล้ว เขาเล่นน้ำกัน เอาเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นหน่อยแล้วกันไหนๆรถไม่อยู่แล้ว มีลิฟต์หรือเปล่าไม่รู้นะต้องติดตามยังไม่รู้เลยมีลิฟต์หรือเปล่าแต่มีอะไรน่าตื่นเต้นตื่นเต้นน่ะ <laughs> ไม่บอก ไม่บอกให้รอดูวันเปิดฤดูกาล อันนี้ห้องซ้อมดนตรีนะฮะ อุ๊ย เดี๋ยวเข้าไปดูกันหน่อย ห้องซ้อม ร้อน ในห้องซ้อมนะครับ บุเสียงอย่างดีเลย ครับ ทีมงานได้ซ้อมแบบมันได้เก็บเสียงเนาะเก็บเสียงเก็บอะไร คุณเอ็มไม่วันนี้ไม่น่าได้ไปด้วยนะครับ คุยแล้วน่าจะลุยห้อง มันมาถึงนี้เลย ห้อง ไปดูนู้นหน่อย ห้อง แดนเซอร์นะครับห้องแดนเซอร์ นี่ห้องแดนเซอร์นะฮะ นี่เหล็กที่มันตีลงมา ดูสิสภาพเหล็ก หลังคาเอาคืนไม่ได้เลยครับทุกคน น่ากลัวมากเลยเนาะดู มาทั้งดุนเลย ร้อนเดี๋ยวให้พูด อ้าว คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมตัวไปงานก่อนไปอาบน้ำอาบอะไรก่อนนะครับสวัสดีครับ